ยังใหม่อยู่เลยส่งซ่อมซะแล้วนะครับ อันนี้เป็นเรือของลูกค้ารหัส Ft ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะครับ ปัญหานะครับของลูกค้าเกิดจากว่าเดินหน้าเขาบอกว่าไม่แรงนะครับ สันนิษฐานว่า เพลานะครับ น่าจะรูดกับหัวบอลตรงนี้ อันนี้ อันนี้ผมลองลองหมุนดูก่อนเบื้องต้นนะ ลองเช็คน่าจะใช่นะครับ ทีนี้การแก้มันแก้ได้สองอย่างนะครับ อันดับแรกเลยนี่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 ตรงนี้นะครับ ดูว่าถ้าเกิดเขาอัดกาวได้ก็อัดเป็นเหมือนเดิมก็จบนะครับกับอีกวิธีหนึ่งคือเปลี่ยนจอยตรงนี้ไปเลยนะครับ เปลี่ยนลักษณะตรงนี้ไปเลย เปลี่ยนจอยไปเลยนะครับ เป็นลักษณะของ ทองเหลืองหรืออะไรก็ได้นะครับ ให้ให้มันต่อตรงผมว่าอย่างนี้ก็จะชัวร์กว่าเดี๋ยวอันนี้ผมขอดูอีกทีนึงว่าจะเอาแบบไหนดี นะครับ แต่เรือเรือลำนี้ยังถือว่าโอ้โหใหม่มากนะครับ กิ๊บกิ๊บเลยเนี่ยดิโอ้โหขาวจั๊วะนะครับ หัวเหยยังไม่มีถลอกเลยนะครับ ออกไปซะแล้ว ปึ๊บ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ หัวบอลแบบนี้รูดไปแล้ว นี่ รูดจากเพลา โอ้โหโอเค ทีนี้ต้องรื้อเพลามาดูแล้วนะครับ เวลาถอดเพลานะครับ ต้องถอดใบก่อนนะครับ ใบนี่ถอดมาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับ เราเจอปัญหาเพลาเนี่ยเวลาสไลด์ออกมา ไปติดชุดแผงนะครับ ด้านหน้านะครับ ต้องถอดออกมาอีกแหม โอเค ทีนี้ผมประกอบคืนไปให้เสร็จแล้วนะครับเอาละเพลาแน่นๆนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันดีกว่านะครับอันนี้เรียบร้อยนะครับ ไม่หลุดแน่นอนนะครับ ไม่หลุดแน่นอน ครับ อันนี้แก้ไขให้แล้วนะครับ เป็นเรือที่ใหม่มาก อ่า นี่นะครับ สเปคเดิมโรงงานนะ ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะครับ อ่า วิ่งได้แล้วนะ อ่า ชิวๆนะครับ รุ่นนี้
น้ำพุ่งเลย
ลองไปเลยนะครับ ไหนๆก็มาถึงแล้วนะครับ ลากให้เลยนะครับ ผ่านนะ โอเค ไม่น่ามีปัญหา